เคยเป็นไหมคะ ลูกติดจอ เบื่อง่าย ไม่รู้จะพาไปไหนดีในวันหยุด ชูการี่ชวนมาคุยกันเรื่องกิจกรรมสนุกๆสำหรับเด็กๆกันดีกว่า เคยรู้สึกกังวลไหมคะว่าลูกติดหน้าจอมากเกินไป หรือหมดไอเดียว่าจะพาลูกไปทำอะไรดีในวันหยุดนี้ วันนี้ชูการีอะคาเดมี่มีคำตอบค่ะ เรามีเวิร์กช็อปทำขนมสุดพิเศษที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันแสนวิเศษสำหรับลูกน้อยของคุณ มาดู ห้า เหตุผลที่เวิร์กช็อปของเราจะสร้างรอยยิ้มให้ทั้งคุณและลูกกันค่ะ หนึ่ง สร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัด เด็กๆจะได้ออกแบบและตกแต่งขนมด้วยตนเอง ดูสิคะ คัพเค้กสีสันสดใสนี่ฝีมือเด็กๆทั้งนั้นเลย น่ารักใช่ไหมคะ สอง เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ เด็กๆจะได้ฝึกทักษะการชั่งตวงวัดและผสมส่วนผสม นี่แหละค่ะ วิทยาศาสตร์ในครัวตัวจริง สาม สร้างความภาคภูมิใจ เด็กๆจะได้เห็นผลงานที่ทำด้วยมือตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ สี่ พัฒนาทักษะทางสังคม เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนใหม่ๆ ห้า สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ผู้ปกครองสามารถร่วมกิจกรรมและช่วยเหลือลูกของคุณได้ ลองนึกภาพดูนะคะ วันหยุดแสนพิเศษที่คุณจะได้เห็นลูกน้อยยิ้มกว้าง ตาเป็นประกาย พร้อมชูผลงานขนมฝีมือตัวเองอย่างภาคภูมิใจ สนใจจองคอร์สหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at krupu sugaries ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในห้องครัวแสนหวานของเรานะคะ